นี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกช่อง 5 ร่วมกับ บริษัท baankooboon Creation จำกัด เสนอรายการ ธรรมะคู่บุญ
สวัสดีค่ะ พบกันทุกเช้าวันอาทิตย์แบบนี้เช่นเคยกับรายการธรรมะคู่บุญกับฝนพัชรมัยสุขประเสริฐนะคะ หากเราพูดถึงธรรมะหลายท่านอาจตีความไปต่างๆนานามากมาย แต่แท้จริงแล้วธรรมะก็คือธรรมชาติค่ะ เป็นสิ่งที่จะต้องอยู่คู่กับมนุษย์ตั้งแต่เกิดจนตายนั่นเอง สำหรับธรรมะนั้นสามารถอยู่เป็นเพื่อนเรา อยู่เป็นเพื่อนใจแล้วก็อยู่คู่กับชีวิตของเราได้ และทำให้ใจของเรามีความสุขมากยิ่งขึ้นนะคะ อย่างในช่วงแรกวันนี้ค่ะ ในช่วงธรรมะเพื่อนใจก็มีเรื่องราวธรรมะดีๆที่จะทำให้คุณผู้ชมเบิกบานในเช้าวันอาทิตย์แบบนี้ค่ะ
ท่านผู้สนใจในธรรมทั้งหลาย สำหรับวันนี้ก็จะได้นำธรรมะจากศูนย์ศึกษาและปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานนานาชาติ ของวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์กรุงเทพมหานคร มาพูดคุยให้กับท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมอยู่ในขณะนี้ได้รับชมกัน ในปัจจุบันนี้เนี่ย ทั้งชาวไทยและก็ชาวต่างชาติ ก็มีความสนใจในเรื่องของการปฏิบัติธรรมกันมากขึ้น ซึ่งการปฏิบัติธรรมนั้นก็มีสองแบบใหญ่ๆ ก็คือสมถกรรมฐานและวิปัสสนากรรมฐาน สมถกรรมฐานนั้นเน้นให้จิตสงบมีสมาธิมากๆ แล้วก็มีความสุขเวลาที่จิตสงบ วิปัสสนากรรมฐานเน้นให้ผู้ปฏิบัตินั้นมีสติมีปัญญารู้เท่าทันความจริง รู้เท่าทันอารมณ์ที่มากระทบในแต่ละขณะ ซึ่งในปัจจุบันเนี่ย ญาติโยมหลายคน รู้ไม่ค่อยทันอารมณ์ พอรู้ไม่ทันอารมณ์เนี่ยก็เลยเกิดปัญหา เวลาที่ถูกอารมณ์ที่ไม่พึงพอใจเข้ามากระทบเนี่ยก็เลยมีปฏิกิริยาโต้ตอบออกไป ซึ่งถ้าเราไม่สามารถควบคุมตัวเองได้เนี่ยก็จะก่อให้เกิดปัญหามากมาย แต่ถ้าใครก็ตามสามารถควบคุมตัวเองได้ ไม่แสดงอารมณ์ที่ไม่เหมาะสมออกไป ไม่พูดสิ่งที่ไม่ควรพูดออกไปเนี่ยก็จะถือว่าเป็นคนที่ควบคุมตัวเองได้ เราจะเห็นได้ว่าหลายคนนั้นไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ พอมีอารมณ์โกรธก็พูดสิ่งที่ไม่ควรออกไป ซึ่งบางคนเนี่ยตอนไม่โกรธก็พูดจาดีพูดจาเพราะ แต่พอโกรธขึ้นมาเนี่ยพูดฟังไม่ได้เลย หรือบางคนพอโกรธแล้วเนี่ยก็ทำสิ่งที่หลายคนคาดไม่ถึง เช่นทำร้ายพ่อแม่ทำร้ายตัวเองหรือทำลายคนอื่นก็มี หรือบางขั้นเนี่ยถึงขั้นฆ่ากันเลยก็มีเพราะอำนาจของความโกรธ ดังนั้นถ้าเราได้หาโอกาสมาฝึกวิปัสสนากรรมฐาน ก็คือฝึกให้มีสติรู้ทันอารมณ์ที่มากระทบในแต่ละขณะ ฝึกบ่อยๆทำบ่อยๆจะทำให้ท่านผู้ชมนั้น มีสติรู้เท่าทัน พอเรามีสติรู้เท่าทันแล้วเนี่ย เวลาที่อารมณ์มากระทบ ไม่ว่าจะเป็นอารมณ์ที่ถูกใจชอบใจ หรืออารมณ์ที่ไม่ถูกใจก็ตาม เราก็สามารถตั้งสติได้ สามารถควบคุมอารมณ์เหล่านั้นได้ โดยที่เราจะไม่ตกอยู่ภายใต้อำนาจของอารมณ์เหล่านั้น แต่คนที่ไม่เคยฝึกจิตไม่เคยพัฒนาจิตเลยเนี่ย พอถูกอารมณ์ที่มากระทบโดยเฉพาะอารมณ์ที่ไม่พึงพอใจเช่นโทสะเป็นต้นเนี่ย ก็จะไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ ซึ่งเราจะเห็นบ่อยๆนะหลายคนพอโกรธขึ้นมาแล้วเนี่ย ก็พูดจาไม่ดีทำไม่ดี หรือแม้แต่บางคนเคยเรียบร้อยพอโกรธขึ้นมาแล้วแสดงอาการเกรี้ยวกราดพูดจาไม่เพราะพูดจาหยาบคาย ซึ่งตรงนี้แหละ อยากให้ท่านทั้งหลายที่ติดตามรับชมรายการอยู่ในขณะนี้เนี่ยลองฝึกปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน ซึ่งการฝึกปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานนั้นต้องบอกว่าง่ายมากๆไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตามขอให้เราทำอย่างมีสติโดยเฉพาะอาศัยอิริยาบถใหญ่ทั้ง4ประการ ก็คือการยืนการเดินการนั่งแล้วก็การนอน ซึ่งเป็นสิ่งที่เราทำในชีวิตประจำวันอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าสิ่งที่อยากให้ท่านผู้ชมเพิ่มเข้าไปก็คือ ให้มีสติคอยกำกับเวลาที่เรายืนเวลาที่เราเดินเวลาที่เรานั่งและเวลาที่เรานอน เพราะว่าที่ผ่านๆมาเนี่ยเราก็ยืนเดินนั่งนอนกันทุกวันเรียกว่าทำกันจนคุ้นเคยและเคยชิน เพียงแต่ว่าเราไม่ได้ทำอย่างมีสติเท่านั้นเอง ผลจากการที่เราไม่มีสติเนี่ยหลายครั้งที่เราลื่นหกล้มแขนหักขาหัก โดยเฉพาะคนสูงอายุเนี่ยต้องระวังมากๆต้องมีสติมากๆเพราะว่าสังขารร่างกายนั้นอยู่ในช่วงขาลงทุกอย่างเสื่อมหมด กระดูกก็บางกล้ามเนื้อก็หย่อนยาน ถ้าหกล้มลงไปเนี่ยดีไม่ดีกระดูกแตกกระดูกหักได้เลย เพราะฉะนั้นการฝึก เจริญวิปัสสนากรรมฐาน เพื่อทำให้สติเจริญเพื่อทำให้ปัญญาเจริญ โบราณท่านบอกว่าสติมาปัญญาเกิดถ้าสติเตลิดก็เกิดปัญหา ดังนั้นเมื่อเราอยากให้เรามีสติมีปัญญาเพิ่มพูนหรือมากขึ้นเนี่ย เราท่านทั้งหลายก็จะต้องหาโอกาสฝึกจิตพัฒนาจิตบ่อยๆ โดยเฉพาะรูปแบบของการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานนั้นทำได้ง่ายแล้วก็อิสระ ก็คือเราจะยืนก็ยังทำได้นะขณะที่เราเดินก็ฝึกปฏิบัติธรรมได้ นั่งก็ฝึกปฏิบัติธรรมได้และนอนยังปฏิบัติธรรมได้ ขอเพียงอย่างเดียวก็คือให้เราทำทุกอย่างที่กล่าวมานี้อย่างมีสติรู้ตัวทั่วพร้อมเท่านั้นเอง ดังนั้นท่านทั้งหลายเมื่อเราได้ฝึกบ่อยๆทำบ่อยๆ จะทำให้สติของเราเพิ่มพูนมากขึ้น ทำให้สติของเราไวขึ้น ไวต่ออารมณ์ที่มากระทบ ถ้าเรารู้สึกตัวไวเนี่ยเราก็จะสามารถควบคุมตัวเองได้ไว แต่ถ้าเรารู้สึกตัวช้า หลายคนเนี่ยเป็นคนที่รู้สึกตัวช้า พูดออกไปแล้วตั้งหลายนาทีทำออกไปแล้วตั้งหลายนาทีเพิ่งจะรู้สึกตัวเอ๊ะเมื่อกี้เราพูดอะไรออกไปทำอะไรลงไป อย่างนี้เนี่ยเขาเรียกว่ามันก็ก่อให้เกิดความเสียหาย เพราะพูดไปแล้วทำไปแล้ว แต่ถ้าใครรู้ตัวไวควบคุมตัวเองได้ไวเนี่ยก็จะไม่พูดอะไรที่ไม่เหมาะไม่ควรออกไป และไม่ทำอะไรที่ไม่สมควรลงไป อย่างเช่นเวลาที่คนว่าเราเนี่ยเราต้องรู้สึกโกรธ ถ้าเรามีสติไวเราก็ควบคุมได้ไม่แสดงกิริยาหรือคำพูดอะไรที่ไม่เหมาะไม่ควรออกไป แต่ถ้าบางท่านไม่ได้ฝึกสติ สติอ่อนสติช้า พอถูกกระทบแล้วไม่พอใจก็เลยพูดออกไปตามความรู้สึกอาจจะมีการทะเลาะกันด่ากัน แต่พออารมณ์สงบแล้วเนี่ยพอสติเกิดขึ้นหรือสติกลับมาแล้ว ก็มานั่งเสียใจภายหลังว่าเราไม่น่าจะพูดอย่างนี้เลยเราไม่น่าจะทำอย่างนี้เลย แต่ก็พูดไปแล้วและทำไปแล้ว ดังนั้นอยากให้ท่านทั้งหลายหาโอกาสฝึกสติบ่อยๆ เพราะสามารถทำได้ง่ายๆนะในทุกอิริยาบถ เพียงแค่ว่าให้เราทำอะไรก็ตามอย่างมีสติเท่านั้นเอง เพราะว่าปัจจุบันนี้เราจะเห็นได้ว่าแม้แต่ชาวต่างชาติหลายๆชาติเนี่ยในอเมริกาก็ดีในยุโรปก็ดีเนี่ย ก็เริ่มหันมาให้ความสนใจในเรื่องของการฝึกสติพัฒนาสติกันมากขึ้น เพราะเห็นความสำคัญของการมีสติ โบราณของไทยเราพูดไว้นานแล้วว่าสติมาปัญญาเกิด เพราะฉะนั้นเมื่ออยากจะมีปัญญาต้องพัฒนาสติ พัฒนาสติให้ไวให้แคล่วคล่องแกล้วกล้า เราจะได้สามารถรู้ตัวได้ทันท่วงที เวลาที่ถูกกระทบจากอารมณ์ที่เราไม่ชอบใจไม่ถูกใจ จะได้สามารถควบคุมตัวเองได้ไม่พูดอะไรที่ไม่เหมาะไม่ควรออกไป ไม่ทำอะไรที่ไม่เหมาะไม่ควรลงไป สำหรับการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานเป็นสิ่งที่เราจะต้องทำอยู่ตลอดเวลา เพราะเมื่อเราทำแล้วจะทำให้สติของเราเจริญทำให้ปัญญาของเราพอกพูน และคนที่มีสติมีปัญญาเนี่ยก็จะสามารถรักษาตนเองได้ รักษาตนให้รอดพ้นจากทุกข์ต่างๆได้ตามที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ว่าธรรมะย่อมรักษาผู้ประพฤติปฏิบัติธรรม
ธรรมะคู่บุญ ธรรมะคู่บุญ
มนุษย์ทุกคนล้วนมุ่งหวังที่อยากจะเป็นคนดีด้วยกันทั้งสิ้นนะคะ ส่วนนิพพานนั้นต้องการคนที่มีความพอดีค่ะ ดังนั้นมนุษย์ควรที่จะเป็นคนดีแล้วก็มีความพอดีควบคู่กันไปนะคะ ในช่วงเสียงธรรมจากมหายานในวันนี้ค่ะ ก็มีเรื่องราวที่จะเป็นข้อคิด เป็นข้อเตือนใจ และชวนคุณผู้ชมไปร่วมบุญร่วมกุศลพร้อมกันเช่นเคยค่ะ
อามีโถโฟ ญาติโยมท่านผู้ชมทุกท่านและท่านผู้ฟังทางสถานีวิทยุกระจายเสียงอยู่ณขณะนี้ เสียงธรรมจากมหายานวันนี้จากวัดธรรมปัญญารามบางม่วง ตำบลบางช้างอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมอาตมามีศรัทธาในองค์พระโพธิสัตว์กวนอิม ศรัทธาในคำว่าเมตตาแล้วก็กรุณาอยากจะให้เมตตาแล้วก็กรุณาของพระพุทธเจ้า ที่พระแม่กวนอิมได้น้อมนำเอามาประพฤติแล้วก็จนกระทั่งเป็นตำนาน กล่าวขานมาจนถึงทุกวันนี้หลายท่านก็สงสัยว่าเอ๊ะองค์พระแม่กวนอิมเนี่ยท่านมีจริงหรือมีอะไรจริงหรือไม่อะไรยังไงอาตมาก็ขอตอบนะครับ ว่าทุกอย่างมีเหตุ นะแล้วก็มีผล ที่มีวันนี้ได้เพราะมีเหตุในอดีต นะฮะเพราะฉะนั้น มีองค์พระแม่กวนอิมให้เราได้กราบไหว้ตอนนี้นั่นก็แปลว่าในอดีตท่านสืบทอดกันมาอยู่พอสมควรแล้ว นะเราไม่กล้าที่จะไปฟันธงว่า มีจริงเกิดในสมัยนั้นสมัยนี้หลายท่านก็เอามาเป็นประเด็นถกเถียงทะเลาะกัน อย่าไป มุ่งที่ไปทะเลาะกันในเปลือกนอกแต่เราจะต้องพึงสังวรรู้ว่าทุกอย่างมีที่เกิดทั้งสิ้นนะฮะเหตุที่มาเป็นองค์ผู้หญิงที่ผู้คนได้มากราบมาไหว้ก็เพราะคำว่าแม่ คำว่าแม่เนี่ยจะเป็นผู้ชายได้ไหมล่ะโยมว่า คำว่าแม่ก็ต้องเป็นผู้หญิง นะแล้วจิตแห่งความเป็นแม่เนี่ยคือจิตแห่งความรักลูก นะฮะแล้วก็ ความรักของแม่ที่มีต่อลูก เนี่ยเป็นความรักที่บริสุทธิ์แท้ไม่มีอะไรที่จะมาเป็นมลทินได้เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะให้ท่านผู้ชมทุกท่าน ได้มีส่วนร่วมตรงนี้บูชาพระคุณแม่ตอบแทนพระคุณแม่ผู้เป็นที่รัก นะฮะของเราพาท่านมาสร้างบารมีในส่วนนี้บุญนี้จะหนุนนำให้ทั้งตัวเราเอง รวมถึงลูกหลานครอบครัววงตระกูลญาติพี่น้อง ที่จะ มาเป็นผู้เป็นคนต่อไปเนี่ยนะจะได้ไม่พิกลพิการร่างกายจะได้ครบ32ประการวาระเนี่ยนะ32ชิ้นส่วนครบถ้วนกายาเนี่ย เป็นวาระที่โยมสมควรที่จะมีส่วนร่วมเป็นอย่างยิ่ง เป็นของขวัญในรอบปี57แล้วก็เป็นของขวัญชิ้นใหม่เป็นบุญกุศลก้อนใหญ่ที่จะหนุนนำให้ท่านโชคดีในปี58นั่นก็คือมาร่วมกันทำเหตุของความสุขสร้างองค์พระแม่กวนอิมปางเสวยสุขนะ การสร้างมรดกแบบนี้ด้วยทองเหลืองเนี่ยโดยเฉพาะองค์พระแม่กวนอิมก็ยังไม่มีที่ไหนที่ทำและยิ่งใหญ่ขนาดนี้หรอกโยมส่วนมากก็ จะสร้างด้วยอย่างอื่นแต่อันนี้นะฮะสร้างด้วย โลหะทองเหลือง มวลสารทองเหลืองนี่จะอยู่ไปอีกนานมาก แล้วก็มีอายุแบบชนิดว่าตายแล้วเกิด10 ชาตินะก็ยังอยู่โยม นะผู้ภาษาชาวบ้านว่ามันเป็นมวลสารที่เป็นโลหะแล้วก็จะอยู่คงทนไปอีกตราบนานเท่านาน เพราะฉะนั้นท่านที่ชมอยู่ตอนนี้คุณโยมได้บารมีจากองค์พระแม่กวนอิมแน่นอน อาตมาเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่าโยมที่ชมอยู่ณขณะนี้เนี่ย โยมได้รับพรได้รับความเมตตาความกรุณาได้รับการโปรดจากองค์พระแม่กวนอิมแล้วเพราะว่าองค์พระแม่กวนอิมเนี่ย พระองค์ตั้งจิตปรารถนาที่จะโปรดและก็ช่วยเหลือผู้คน ที่มีเมตตามีกรุณาเท่านั้น นะหากแม้นสรรพสัตว์ตนใด ไม่เคยปฏิบัติธรรมเลย จู่ๆจะมาขอพรจากองค์ท่าน แต่จิตใจของตัวเองไม่มีเมตตากรุณามาก่อนเป็นพื้นฐาน การที่ท่านจะให้เมตตากรุณาต่อท่านนั้นก็เสียเปล่า เหมือนกับภาชนะที่รั่วเทน้ำใส่น้ำมันก็หกออกไปฉันใด นะฮะเราจะต้องอุดรูรั่วด้วยการสร้างคุณธรรมในใจของเรา อุดรูรั่วด้วยการสร้างคุณธรรมไม่ให้จิตของเราเนี่ยโบ ไม่ให้จิตของเราเนี่ย มีมลทิน ลบเอามลทินออกเอาเป็นจุดแห่งการสร้างบารมีใส่เข้าไปแทน แล้วโยมทำทานบารมีในคราวนี้สร้างมรดกในชิ้นนี้สิ่งที่โยมจะได้ นั่นก็คือบารมีขององค์พระแม่กวนอิมแล้วก็ความเมตตาความกรุณาจะเกิดขึ้นในใจของท่านแน่นอน 100% ญาติโยมหากท่านเชื่อในศรัทธาในต่อพระพุทธเจ้า นะฮะ อย่าลืมขอให้ได้สร้างบารมีในชีวิตที่เรายังเหลืออยู่นี้ ในโลกนี้โยมลองนับดูว่าจากวันนี้จนกระทั่งไปถึงวันสิ้นลมเนี่ย โยมคิดว่าจะอยู่ได้สักกี่ปี เราจะอยู่ได้สักกี่ปี นับวันก็มีแต่ ทั้งสุขภาพก็ไม่ดีทั้งอะไรต่างๆ ก็มันก็รวนไปหมดทุกอย่างเลยโยมณวันนี้เงินทองที่เราได้สะสมมาแล้วก็คิดแล้วแบ่งสรรปันส่วนให้เรียบร้อย ส่วนที่เราคิดว่าจะเป็นบุญเป็นทานของเราการกุศลเนี่ยองค์พระแม่กวนอิมสมควรไหม ที่จะให้โยมได้ร่วมบุญกับพระองค์ท่าน ถ้าเห็นว่าองค์พระแม่กวนอิมสำคัญกับชีวิตของท่านในขณะนี้ขอให้ท่านได้เสียสละได้มีส่วนร่วมในการสร้างองค์พระแม่กวนอิมขึ้นมาให้สำเร็จ 0851779169 และ 0853036788 ที่ขึ้นหน้าจอนี้อยากให้ท่านทั้งหลายได้โทรศัพท์มาสอบถาม วัดธรรมปัญญารามบางม่วงจะหล่อองค์พระแม่กวนอิมในวาระสำเร็จครบถ้วน 32 ประการ ลูกหลานขององค์พระแม่ท่านใดที่ชมอยู่ตอนนี้บอกต่อกัน 28 ธันวานัดพบกันที่วัดธรรมปัญญาท่านยังขาดทองเหลืองอยู่ในช่วงท้องถึงเอว นะฮะขาดอยู่ช่วงนี้โค้งสุดท้ายครบ 32 ประการแล้วขอให้ทุกท่านโชคดี มีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมือขอองค์พระแม่กวนอิมทรงประทานพรให้ท่าน ให้รอดพ้นจากภัยพิบัติทั้งหลายทั้งปวงขอให้มีความสุขขอบคุณในความเมตตาความกรุณาของท่านทั้งหลายด้วยเทอญอมิตาพุทธ
ธรรมะคู่บุญ ธรรมะคู่บุญ
การทำบุญในทางพระพุทธศาสนามีด้วยกันหลายวิธีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการตักบาตรทำบุญ ถวายปัจจัย ทำทาน หรือแม้แต่ถวายสิ่งต่างๆ ที่มีประโยชน์ในทางพระพุทธศาสนาค่ะ เช้านี้มีบุญมาบอกก็ยังมีวิธีการปฏิบัติอีกมากมาย รวมถึงวิธีที่จะสะสมเสบียงบุญมาบอกคุณผู้ชมด้วยนะคะ
ขอเจริญพร ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย ที่ได้มีโอกาสชมรายการ ธรรมะคู่บุญ เดี๋ยวของเช้า ท่านทั้งหลายนี่ก็ การเวลาผ่านมาของปี 2558 เนี่ย พระองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคจึงได้ตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย การเวลา ผ่านไปเนี่ย เธอได้ทำอะไรกันอยู่ พระดำรัสนี้ก็หมายถึงความว่าต้องการให้ทุกท่านทุกคนเนี่ย ตระหนักถึงเวลา อันมีค่าของชีวิต ที่ใช้เวลาให้เป็นประโยชน์นั่นเอง ปัจจุบันนี้ทางการคณะสงฆ์โดยเจ้าคุณสมเด็จ พระมหาราชมังคลาจารย์ ผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จสังฆราช วัดปากน้ำภาษีเจริญกรุงเทพมหานครท่านปรารถนาอย่างยิ่ง ในโครงการหมู่บ้านศีลห้า ต้องการให้ท่านสาธุชนทั้งหลาย เริ่มตั้งแต่ในครอบครัว ในครอบครัวหนึ่งครอบครัวใดได้รักษาศีลห้าได้ดีแล้ว ก็ขยายไปในหมู่บ้าน ตำบล อำเภอจังหวัด ก็แน่นอนละ ประเทศไหนที่รักษาศีลห้าได้ดี ความมั่นคงร่มเย็นเป็นสุขก็จะเกิดขึ้นนั่นเอง ท่านทั้งหลาย ก่อนจะทำพิธีกรรมใดๆทางพุทธศาสนาเนี่ย สังเกตไหมล่ะ ต้องมีการสมาทานศีลก่อน แล้วพระแล้วก็ให้ศีล ญาติโยมก็สมาทานศีล นั่นเป็นสารพิธี เป็นพิธีทางพุทธศาสนา แต่หลักใหญ่ใจความจริงๆแล้วนะต้องการท่านทั้งหลายสมาทานศีล ให้บริสุทธิ์ด้วยกายด้วยวาจา ก็คือหนึ่งเป็นผู้ที่ไม่โหดร้าย ในการที่จะทำร้ายอุสระซึ่งกันและกัน สองไม่เป็นคนมีใจคิดอยากได้หรือลักขโมย สามเป็นผู้มีกามสังวรไม่ประพฤติผิดในกาม สี่เป็นคนมีสัจจะมีความจริงใจในการพูด ไม่พูดส่อเสียดพูดคำหยาบหรือพูดเพ้อเจ้อ และข้อสุดท้ายคือห่างไกลจาก เครื่องเศร้าหมอง ห่างใจจากยาเสพติด ทั้งหลายทั้งปวง ท่านทั้งหลาย ศีลทุกข้อ ตั้งแต่ข้อ1จนถึงข้อ5นั้น เป็นรากฐานของชีวิต อาภาพอยู่เสมอว่าการสร้างตึกใหญ่ๆ จะมั่นคงดำรงอยู่ได้นั้น ก็ต้องอาศัยเข็ม เป็นรากฐานของอาคารชั้นใด คนก็เช่นเดียวกันจะมีชีวิตที่อยู่ด้วยความร่มเย็นเป็นสุข มั่นคง ได้ ก็ต้องอาศัยศีลห้าเป็นเครื่องประคับประคองรักษากาย รักษาวาจาให้ปกติได้ ท่านเชื่อไหมล่ะ ถ้าคนมีศีลห้าบริสุทธิ์แล้ว ห่างไกลอย่างยิ่งก็คือคุกตาราง คนที่ติดคุกติดตารางนั้นน่ะก็เพราะว่าด่างพ้อยบกพร่องหรือศีลข้อหนึ่งข้อใด จึงเป็นเหตุให้ติดคุกติดตารางได้นั่นเอง การรักษาศีลห้านั้นก็คือการ ทำให้สังคมอยู่ร่วมกัน ด้วยความเป็นสุขร่มเย็นเองท่านทั้งหลาย ให้งานการก่อสร้างอุโบสถบูชาพระคุณพ่อบูชาพระคุณแม่ ที่ทั้งหลายได้ไปเห็นมาแล้วนั้นน่ะน่าชื่นใจ งานการก่อสร้างก็เป็นไปด้วยดี ก็อาศัยศรัทธาประสาจากท่านทั้งหลายได้ส่งเสริมสนับสนุน ใกล้บ้างไกลบ้าง ทั้งในประเทศทั้งต่างประเทศ ต้องการปรารถนาศรัทธาประสาทะเพราะอะไร ก็พระเดชเจริญบอกแล้วว่าการสร้างอุโบสถหลังนี้นั้นเราใช้เวลาสร้างเพียง9 เดือน ถ้าไม่สร้าง9 เดือนเสร็จท่าน ก็ระนึกถึงพระคุณอันยิ่งใหญ่ ของผู้ก่อกำเนิดเกิดชีวิตก็คือ พระคุณพ่อพระคุณแม่ เราและท่านทั้งหลายอยู่ในท้องท่านหรืออยู่ในครรภ์ท่านเนี่ย9 เดือนด้วยกัน จึงสร้างโบสถ์หลังนี้บูชาพระคุณท่าน ให้เวลาสร้างเพียง9 เดือนก็จะสำเร็จเสร็จได้ ด้วยศรัทธาประสาท่านทั้งหลายเอง ท่านทั้งหลาย ที่ได้มีส่วน ส่งเสริม รับทุนอยู่แล้ว ในผ่านมาแล้วก็ดี ก็จะขอโมทนาสาธุการ ท่านที่ชมรายการอยู่ยังไม่มีโอกาสที่จะส่งเสริมทุน หรือจะมีการทำอะไรดีๆ ให้แก่ผู้เป็นบิดามารดาหรือพ่อแม่แล้วท่านทั้งหลาย ก็ไปกันนะ วันเสาร์วันอาทิตย์ที่เช้าชมรายการ แล้วธรรมะคู่บุญแล้ว สายๆก็ไปกันไปที่จังหวัดนครนายก วัดก็อยู่ใกล้น้ำตกสีกาท่านไปน้ำตกสีกาถูกก็วัดอยู่ขวามือไปกันท่าน ไปร่วมกันรับทุนในการสร้างอุโบสถ บูชาพระคุณพ่อพระคุณแม่ เป็นบุญเป็นกุศลเป็นอย่างยิ่งแก่ชีวิตนั่นเอง ท่านทั้งหลาย งานการก่อสร้างอุโบสถ บูชาพระคุณพ่อพระคุณแม่นั้น จะสำเร็จลุล่วงได้นั้นก็ต้องอาศัยผู้เป็นบุตรผู้เป็นธิดามีความสำนึกถึงความกตัญญูรู้คุณท่าน กตเวทีตอบแทนพระคุณท่านโดยการทำสิ่งดีๆให้เป็นการบูชาพระคุณท่านเอง ถ้าจะสอบรายละเอียดเพิ่มเติมในการเดินทางก็ดี สอบรายละเอียดเพิ่มเติมในการมีส่วนใด จะส่งเสริมทุนได้ก็เลขโทรศัพท์ท่าน 081 906 6974 ขอเจริญพร
ธรรมะคู่บุญ
ช่วงสุดท้ายของรายการในวันนี้ เรามีมงคล 38 ประการ ซึ่งสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสเอาไว้ให้ประชาชน พุทธศาสนิกชนทุกคนน้อมนำไปปฏิบัตินะคะ
มงคลที่ 18 ทำงานไม่มีโทษ โรงงานที่ดีมีประสิทธิภาพ ไม่ใช่เพียงเพราะผลิตผลงานได้มากเท่านั้น แต่จะต้องผลิตผลงานที่มีคุณภาพและเป็นประโยชน์ด้วย เช่นกัน คนเราจะเจริญก้าวหน้า ทำประโยชน์แก่ตนเองและผู้อื่นได้ ไม่ใช่เพียงเพราะทำงานได้มากเท่านั้น แต่จะต้องเลือกทำงานเฉพาะงานที่ไม่มีโทษด้วย
แล้วกลับมาพบกับรายการธรรมะคู่บุญได้ใหม่ ทุกเช้าวันอาทิตย์ในเวลาเดียวกันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ